เมื่อกายวาจาใจของเรา ใส สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตา ประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ใจก็ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นแหละ และขอเรียนเชิญ ผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ คือกัลยาณมิตรจิราพานบุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินณบัดนี้
วันนี้เป็นวันทอดกฐินสามัคคีครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นมหากาลทาน ที่หาได้ยากอย่างยิ่งในโลก ข้าพเจ้า ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งใน และต่างประเทศ ได้พร้อมใจกัน น้อมนำผ้าไตรจีวรกฐิน พร้อมทั้งบริวารกฐิน มาร่วมทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูชา ธรรมมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ที่ได้เมตตาชี้แนะหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ทำให้สามารถดำเนินชีวิต ได้ถูกต้องปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้มีบุญ ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก มีมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทุ่มเทหัวใจสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขอเรียนเชิญลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวาย ผ้าไตรบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ แด่คณะสงฆ์ ตามข้าพเจ้าโดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิมังสะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐระตุ
อัฏฐระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโย ชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เรียนเชิญกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา กัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ ขณะนี้ กัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร จะได้น้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่คณะสงฆ์ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านประนมมือขึ้น เพื่อตั้งจิตอนุโมทนา โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา เป็นผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์เหล่ากัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ ร่วมใจกันน้อมนำมาทอดถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการครบถ้วนไตรมาสณอาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภากาศ แล้วตกลงณท่ามกลางสงฆ์ มิได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้มอบแก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินัตถารกิจให้สำเร็จถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระมหาประภัส จิระวังโส ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน
สาธุ
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา และกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร น้อมนำพานดอกไม้ ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ เรียนเชิญครับ และขอให้สาธุชนทุกท่านประนมมือขึ้น แล้วส่งใจมายังศูนย์กลางพิธี จากคณะประธานใหญ่ของทุกท่านที่กำลังจะได้ถวายดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์นะครับ สาธุ
ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อา ลัง
กาเลทะ
สปัญญาว ทัญญู วิตมัจฉรังกาเลนะทินังอริเย สุอุชุภูเต สุตาติสุวิปัสสันนมนาตาสวิปุลาโห ติทังขินาเย ตัทธะอนุโม ทันติวายาวัจจังกโรนติวานาเต นะทังขินาโอ นาเต ปิปุญญาสภาคิโน ตัสมาทะเท อัมปติวานาจิตโต ยันททินังมหัมพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิ ทาโหนติปานินันติ
สัพพพุทธานุ
นุภาเว นะสัมปธรรมานุภาเว นะสัมปสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสีติสหั สธัมมัคขันธานุภาเว นะปิตกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโส กาสัตตุจุปัฏฐวา อเน กาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ทิ ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุฒิจยสวาสกวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ ปสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภวันตุเต
สาธุ